สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็ วันนี้เขาให้มาสตาร์ท ร้อยยี่สิบห้าบังลมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับผมร้อยยี่สิบห้า เอ่อร้อยยี่สิบห้า เอส นะฮะ ไปล้มมาที่น่านแตกนะครับผมเนี่ยแตก แตกหมดเลย อันนี้ตัวนี้ก็แปลงเป็นขบูนะ แปลงมานานนะแปลงขบู เอท่อของอะไรวะ ท่อของอะไรไม่รู้ฮะ สวยนะครับไม่สวย อันนี้ก็อาร์มอาร์มยืดสองนิ้วครับผม ชก ชกแก๊ส มันมีแก๊สเปล่าผมยังไม่รู้เลยนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูครับผม ตอนแรกว่าจะเอาออกไปขับนะครับ ผมขี้เกียจเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาออกไปขับดูนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไปขับ คลิปนี้ก็ฟังเสียงก่อนฮะ ปลายโตอยู่นะเนี่ยจุกจุกโตครับผม ดีดตีนแตกไหมเนาะเนี่ย โอ้โห ติดมือมากครับติดมากเลยมือเนี่ยดูนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปเนี่ยอย่างที่บอกคลิปที่แล้ว ใครยังไม่ได้เข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะ ที่มาไล่แบบไล่สเตอร์ไล่สเตอร์บังลมด้วย แล้วก็ไล่สเตอร์ผมด้วยนะฮะ จะดับปะ อันนี้ก็เป็นสเตอร์ อะไรเนี่ย ไหนเนี่ย สามสามสี่ป่ะ สามสี่สามสามเนี่ยหน้าก็จะเป็นสิบสี่นะครับผม หน้าสิบสี่สิบสี่สิบสามสามหรือสามสี่เนี่ย สิบสี่สามสี่นะครับผม วิ่งดีครับ อัตราเร่งนี้รถผมนี่สู้ไม่ได้เลยนะ รอบต้นนะ รอบปลายมันก็จะบูบๆหน่อยนะครับผม ตัวนี้ อันนี้ฮะ ช่างบึ้ ต้องปิดเหรอ ใช่ อะไรเนี่ยฉันสวย ฉันสวยและรวยมากอ่ะ ก็แรงครับผม ก็มีชุดหน้า ชุดหน้า ชุดหน้าแล้วก็สายสายถักครับผม จาน เอ๋เขาเรียกอะไรนะ เอ๋อันเนี้ย ผมลืมไปแล้ว แล้วก็มี เอ็นโปนะฮะเอ็นโปลูกหนึ่ง เอ็นโป ห้าเก้าชักสามนะครับผม ร้อยหกเอทำมาแรกๆนี่ร้อยหกนะฮะ หรือว่าเต็มสเต็ปเลยนะครับผม เถอะลูกนี้ เมื่อกี้ยังดีดตีนผมนะเนี่ย ดีดเจ็บมากเลยนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใต้เบาะเดี๋ยวดูกล่องครับผม กล่องก็ เดี๋ยวผมแจปิดก่อน ปิดก่อน นี่ครับผม นี่ก็เป็นกล่อง ของอะไรเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะของอะไรเนี่ย ดูช็อตเนี่ยฮะ กรรไกรเนี่ยโห เขาไปช็อตที่กรุงเทพมานะครับผม ไม่ได้ช็อตที่บ้าน คือขอรถขึ้นไปด้วยนะพี่ผม เดี๋ยวใส่ไว้เขาเหมือนเดิมก่อนเขาให้มาตาร์ทรถดูก็มาตาร์ท เดี๋ยวคลิปหน้าครับผม อี พี สอง เดี๋ยวผมจะ เอาออกไปขับนะฮะ คลิปนี้มาตาร์ทรถก่อน คลิปหน้าออกไปขับให้ดูนะครับผม น้ำมันมีนะ น้ำมันสามขีดนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผม ผมมาอัดไอ้ขับให้ดูนะครับผม โชค นั่นไง ตัวแรง ใครยังไม่ได้ดูคลิปนะฮะ คลิปที่ไปไล่เกียร์กดเข้ามาดูได้นะครับผม ลิ้นพันแล้ว ใครยังไม่ได้ดูคลิปกดเข้ามาดูได้นะผม Sonic Dunlo นะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปกดเข้ามาดูได้ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม กดไลค์ไม่ได้ตังค์หรอกครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ได้ทำคลิปต่อๆไปนะ ช่วยหน่อยครับผม คลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย